สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้ก็ วิ่งตามตูดแมคโครเสรีครับ ปิดตูดให้เช่นเคยครับผม หลังจากที่ ไปเติมน้ำมันมาแล้วนะครับ วันนี้เติมน้ำมันไปห้าร้อยบาทนะครับ มาดูว่าน้ำมันห้าร้อยบาทนี่ถึงเย็นไหม นะครับ ก็มาวิ่งงานอยู่บ้านหนองสโนครับ หนองสโน ไม่รู้ว่าจะมีรถดำกี่คันครับ แมคโครเพิ่งเข้ามาครับ ผมมาดักรออยู่กลางทาง นะ นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้นี่สายจวดทีมงานโทรหนึ่งนะครับผม กว่าจะได้ไปโทรหนึ่งก็นู่นแหละครับ หลังปีใหม่นู่นแหละ ทำงานหาเงินก่อน หาค่าน้ำมันก่อนนะครับ นี่ก็มาวิ่งอยู่กับทีมงานเสรีครับ ทีมงานป๋าฮกก็โทรมาตามเหมือนกัน แต่พอดีเสรีโทรมาก่อนครับ เป็นที่ต้องการตัวเหลือเกินครับ ตอนนี้ <laughs> เพราะว่าแมคโครเยอะครับ แต่ว่ารถดำมันน้อยที่บ้านนะครับ ที่อุบล รถดำน้อยครับ แต่แมคโครนี่ เยอะมากนะครับ ก็ ช่วยไปแต่ละทีมงานครับ ช่วยช่วยกันไปก่อน นะครับ ใครรถน้อยก็ช่วยช่วยกันไปก่อน วันนี้ตาชัย ตาชัยไปวิ่งช่วยป๋าฮกครับ ตาชัยกับตาวิไล ไปช่วยป๋าฮก ช่วยเจ้าแนนครับผม ส่วนผมนี่ ก็ มาช่วยเสรีครับ ที่จริงอ่ะ ถ้าผมวิ่งช่วยป๋าฮกนะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ ห่างจากบ้านผมไปแค่สองกิโล นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับ ก็เลยต้อง มาช่วยวิ่งฝั่งนี้ก่อน นะครับ จากบ้านผมมาที่นี่ ถ้ามาเส้นทางลัดก็ อยู่ประมาณสี่กิโลครับ แต่ถ้าวิ่งมาตามถนนลาดยางก็ปาไปเป็นสิบโล เนี่ยถ้าลัดก็คือขากลับตอนเย็นผมน่าจะวิ่งกลับทางถนนลูกรังนะครับผม เพราะว่าตอนเช้าผมวิ่งออกมาหาแมคโครครับ มาหาเสรี ก็เลยมันก็เลยอ้อมไกล แต่ว่าใช้เวลาน้อยครับ ระยะทาง ไม่ไกล ทางมันดีกว่าไงครับแต่ถ้าไปทางลูกรังอ่ะทางมันใกล้ แต่ว่าระยะทางมันก็อาจจะ ระยะเวลาในการเดินทางมันอาจจะจะไกลกว่านิดนึงเพราะว่า มัน เป็นทางลูกรังเนาะก็จะวิ่งลำบากนิดนึง อันนี้เข้าหมู่บ้านนะครับอันนี้เป็นเส้นข้างนอกนะครับอันนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เป็นตำบลเหมือนกันครับ บ้านตำบลแต่ว่าขึ้นกับอำเภอบุญทลิก ไม่ได้ขึ้นกับอำเภอเดชอุดมนะครับ นี่ปีที่แล้วนี่สายไฟเส้นนี้ขาดเสรี เสรีจัดไปเลย สายไฟขาดเลย ตอนนี้รถแมคโครนี่ต้องมีแบบ ทำไม้ ไม้โค้งนะครับ เพื่อให้มันลอดสายไฟได้ง่ายๆเพราะว่า มันจะโดนสายไฟพอดีเลยอะตามบ้านนอกเนี่ย มาดูกัน ว่าวันนี้จะมีดินมีหิน อะไร ได้วิ่ง กี่เที่ยวยังไม่รู้นะครับ เอ้ยโดนสายไฟเห็นไหมสายไฟ ระวังเด้อเสรีเด้อ ผมก็ต้องช่วยดูด้วยนะครับ ช่วยดูด้วย สาธุ